นายน้อยที่เพิ่งรับตำแหน่งใหม่
ตึง
แทบจะเปลี่ยนเป็นคนละคน
เอาละครับก็ขอสวัสดี
ความคิดองอาจราวกับเป็นราชันก็ไม่ปาน กังตังส่งคนรับข้า
ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ไม่ใช่น้อย
ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการฝ่ายบอยเลสซิ่งครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น
ตามข้าไปรับแขกเลย
Minecraft ผมจะมาสอน สร้างบ้านขนาดกระทัดรัดนะครับหนึ่งหลังครับผม ซึ่งมันสร้างไม่ยากเลย ก็เดี๋ยวผมพาสร้างเลยนะครับผม ขอโทษที่หายหน้าหายตาไปนาน อ๋อผมแสดงปุ่มวิธีกดนะเนี่ย โอเค
อย่าให้ตกนะ เดินดีๆเจ้าขน
โอ้โหแรงมากครับ
ได้ยินชื่อของท่านมานานวันนี้โชคดีที่ได้
เดี๋ยวผมขอฆ่า monster ที่ผมเจอนี้ก่อนนะ
ท่าน ตั้งใจไม่ทันได้ต้อนรับต้องขออภัย ไม่กล้าไม่กล้า
โอเคครับตอนนี้เราก็
เชิญ
ให้ของที่ใช้ไม่มีอะไรเยอะมากมาย
เชิญนั่ง
บ้านกระท่อมขนาดกระทัดรัดครับผม อันนี้เอาไปนำไปใช้ได้นะแบบ Survivor ครับ ถ้าไม่มีกระจกครับ
นายข้ารู้ว่าท่านเหล่าเปียวไปสู่สวรรค์รู้สึกเสียใจยิ่งนัก จึงให้ข้าเป็นตัวแทนมาแสดงความไว้อาลัย ของเส้นไหว้เล็กน้อยโปรดรับไว้ด้วยนะ
สี่ครับ แล้วก็มาห้า ก็มา
ท่านซุนกับเรามีความแค้นใหญ่หลวงต่อกัน
หนึ่ง สอง สาม
พอรู้ว่าพ่อข้าตาย
สี่ ห้าครับ
ตามหลักนายท่านน่าจะดีใจมากกว่าทำไมกลายเป็นเสียใจซะล่ะ อีกอย่าง ทำไมต้องให้ท่านมาไว้อาลัยด้วยตัวเอง
หนึ่ง สอง
เพราะว่า
ห้าครับ
ถ้าท่านเหล่าเปียวไม่ถึงแก่กรรม โจโฉคงไม่กล้าไปตีเกงจิ๋ว พอเล่าเปียวตายไม่เพียงเกงจิ๋วจะลำบาก แม้แต่กังตังเราก็อาจจะมีภัยตามไปด้วย
นี่ครับ
นายข้าจึงรู้สึกเสียใจต่อการตายของท่านเล่าเปียว
อันนี้เอาไว้ป้องกันซอมบี้ได้ครับ ป้องกันซอมบี้ได้ครับไม่ต้อง
ส่วนที่ว่าทำไมจึงส่งข้ามา
ปลอดภัยหายห่วงครับผมป้องกันซอมบี้ได้ครับ มันเป็น
นั่นเพราะว่า
บ้าน
ข้าจำเป็นต้องอ้างเหตุนี้
กระท่อมลอยน้ำ
มาสอบถามเกี่ยวกับกองทัพโจโฉ
นี่ครับก็จะได้รูปแบบนี้
แล้วมาดูซิว่า พวกท่านจะมีกำลังพอจะต่อสู้ไหวไหม
ของพวกอาจยังเตรียมมายังไม่หมดนะครับก็
น่าทึ่งนะ
สลีนด้วยครับผม
ว่าเอ่ยปากก็พูดความจริงมาหมด
ท่านคือจุกับเหลียงใช่ไหม
นี่มาขนาดชั้นเดียวผม
ที่ขงเบ้ง ข้าเลื่อมใสท่านมานานแล้ว ได้ยินว่าปัญญาล้ำเลิศคารมคมคายแค่ปากพูดเท่านั้นก็สามารถฆ่าคนได้ ข้ารู้ตัวว่าไม่อาจเทียบจึงขอพูดความจริงต่อหน้าท่านดีกว่า ดังคำว่าวาจาหวานหูยังไม่สู้ความจริงแม้แต่คำเดียว
นี่ครับทุกคน ได้แล้ว
เลื่อมใสเลื่อมใสไม่กล้าไม่กล้าเชิญ งั้นข้าก็ขอพูดตรงๆต่อไปแล้วกัน ท่านเล่าปี ไม่ทราบว่าตอนนี้โจโฉมีคนอยู่เท่าไหร่ กำลังสู้รบเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะครับก็เป็นบ้านขนาดกระทัดรัดนะผม
พูดแล้วก็ละอายนะ เรามีกำลังแค่หยิบมือ พอรู้ว่าพวกเขาจะมาก็รีบหนี จึงไม่รู้ว่าทัพโจโฉนั้นมีไพร่พลเท่าไหร่กันแน่
เฮ้ ท่านเล่าปีเนี่ยมาหลอกคนซื่ออย่างข้าซะแล้ว
<laughs> ท่านโลซก เป็นความผิดของข้าเองที่ให้นายท่านปิดบังไว้ก่อน
อ๋อ งั้นขอถามท่านดีกว่า ขงเบ้ง
ก็เป็นกันได้ครับ
โจโฉมีไพร่พลเท่าไหร่กันแน่ กำลังการสู้รบเป็นยังไงบ้าง
ก่อนจะยึดเกงจิ๋ว เขามีพลทหาร200,000ทหารม้า60,000ทหารเรือ180,000พอได้เกงจิ๋วก็เพิ่มอีก300,000ตอนนี้น่าจะ700,000เศษส่วนกำลังการสู้รบเนื่องจากชนะมาตลอดจึงฮึกเหิมนะ
ถ้าอย่างนั้น ขั้นต่อไปของโจโฉคิดทำอะไรอยู่
ถ้าเล่นในแบบเซิร์ฟเวอร์ครับ
หาทางข้ามแม่น้ำโจมตีกังตัง
ก็ขอ
รวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง
ทุกคนก็
ในส่วนของพวกท่าน คิดจะทำไงต่อไปล่ะ
ครับก็ทำนี้ไปแล้ว
เจ้าเมืองชางอูเป็นเพื่อนเก่าของนายท่าน
เป็นบ้านขนาดกระท่อมปลายนา
ถ้าจำเป็นจริงๆเราอาจไปชางอูก็ได้
ทุกคนมันก็อุดอะไรก็ได้ครับหรือใคร
ชางอูเป็นเมืองเล็กคนก็น้อยไม่อาจปกป้องได้นาน
ที่ทำเป็นหน้าต่างได้เจอหน้าผมเอาอุดเลยก็แล้วกัน
กังตังมีหกหัวเมืองใหญ่คนมากมายเสบียงอาหารพร้อม
ก็ซอมบี้เข้า ขนาดเล่นแบบครีเอทีฟก็ต้องเน้นนะครับ
ส่วนนายข้าก็ชอบคบหากับคนเก่ง
นี่ครับ
ทำไมไม่มาเข้าร่วมกับเราซะ
นี่ครับนี่ครับ
ร่วมมือกับนายข้า ช่วยกันปราบโจโฉ
นี่ครับ
ท่านโลซก ท่านบอกว่ายังไงนะ
ขงเบ้ง ทางรอดในวันนี้ นอกจากสองฝ่ายร่วมมือกันแล้ว ท่านคิดว่า จะมีทางอื่นอีก
มีการแจ้งเตือนนะผม โอเค อย่างเงี้ยเอามา แล้วแต่ใครจะเอาไม้อะไรก็ได้ครับถ้ามีไม้โอ๊กดำก็ใส่ก็จะได้สวย
คำพูดของท่าน ราวกับหยาดฝนฉโลมใจ
เพิ่มขึ้นดีครับแต่อันนี้ผมหยิบมาแล้วก็ช่างเถอะ
ท่านจะส่งใครไปกังตัง
เป็นบ้านผมครับไม่ใช่อพาร์ตเมนต์
เพื่อพบนายข้าสักครั้ง
ก็เนี่ยครับก็ใส่ไปเลย นะครับ
ข้าเอง
นี่ปั๊บ
ข้าจะข้ามฟากไปกับท่าน
นี่ครับก็วางปั๊บ
ดี
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ดีมาก
ปั๊บ ลงมาทุบก่อนครับ นี่จะมาสอนทำบ้านขนาดกลาง ไม่ใช่แบบนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่ ใช้โหมด spin control ไม่ค่อยไหวครับ
สูตรสำเร็จของอนาคตลูกถูกกำหนดขึ้นใหม่กับการค้นพบ
นี่ครับก็ประมาณนี้เลย
เยื่อหุ้มอนุภาคไขมันที่อุดมด้วยโปรตีนและไขมันหลาย
เนี่ยผม
ซึ่งมีผล
ก็จะได้แนวนี้
ยืนยันช่วยให้เด็กก้าวล้ำทั้งความคิดและอารมณ์ผนึกคุณค่าสองสารอาหารสำคัญ DHA และ MSTN ที่มีการทดลองยืนยันช่วยเสริมการเชื่อมต่อของเซลล์สมองเพิ่มขึ้นเพราะการเป็นนักวิจัย
ก็ขุดเลยสิครับผม
และเพราะการเป็นแม่ทำให้ฉันเห็น
อย่าเปิดไว้ไม่ได้รู้แล้วเผื่อมีสไปเดอร์ไต่เข้ามาสักอย่าง ครับ ขังเสร็จแล้วยาครับ อ๋อลืมนำทางขึ้น ทางขึ้นเดี๋ยวพาทำทีหลังครับเอาไว้ตกแต่งห้อง เตียงเขาเตียงอะไรอ่ะ นี่โหมดเสริมนะคะกล่องชุก ยากครับ ก็ให้ทุกคนใช้แบบ นี้ก็ได้ สมมติถ้าคนอยากของเยอะๆก็ เดี๋ยว โอเค นี่ครับ แค่นี้เก็บของเยอะมาก ครับแค่นี้ครับ ก็ขอตกแต่งสักนิดหน่อยนะครับผม
แม่จอยมี3สิ่งที่ฉันไว้ใจ
ครับ
อร่อยของพรีเมียม
ครับ
2 ลูก 2ของเล่นสุดเซอร์ไพรส์สำหรับเด็กๆ 3ได้แบ่งปัน
ก็ได้ครับผมแค่นี้แหละครับผม
จอย3
กับการทำสร้างบ้าน อยู่รอดแบบกระท่อมปลายนาครับอันนี้เป็นบ้านแบบขนาดกลางครับผม ใครอยากเอาใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ จริงๆห้ามกันนะครับ พอดีมีเสียงรบกวนนะครับ แค่นี้ครับ ครับใครอยากทำเด็กขึ้นแบบไหนก็แล้วแต่ครับนี่เป็น หั่นแบบกระท่อมไปนะครับผม ว่าคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
ดีจริงต้องดูถึงภายในเหมือนพัดลมมิตซูบิชิอิเล็กทริกที่มีมอเตอร์